มาค่ะ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าที่เดินทางมาถึงเมืองไทยเราเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือมีดกุขาหรือว่าคุคุริหรือว่ากุลขา ทั้งหมด สิบเจ็ด เล่มเป็นที่ Amazing มากๆ เพราะว่า ยากมากสำหรับการนำมีดเข้ามา สิบเจ็ด เล่ม แต่ว่าครั้งนี้เป็นการนำเข้ามาแบบ นำเข้ามาโดยที่มีน้องหิ้วมาให้นะคะ ถ้าเรานำเข้ามาโดย courier เนี่ยอันนี้ไม่ได้แน่ๆ เพราะว่ามันเป็นหมวดหมู่ของอาวุธ ก็ค่อนข้างลำบากก็เลยกังวลใจอยู่ว่าเออจะครบไหม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเลย เพราะว่าเวลาค่อนข้างอาจจะแบบกลัวจะยาว เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นหมายเลขหนึ่งเลยดีกว่า โอ้โหบอกเลยนะว่าหมายเลขหนึ่งนี่แบบ อื้อหือ คือ ขนาด อันนี้คือรูปโฉมด้านนอกนะคะ รุ่นของเขาก็คือ Tin Chire Tin Chire นี่คือความน้ำหนักของเขาไม่ต้องพูดถึงนะคะ รอบนี้เป็นรอบแนว jungle ก็คือเป็นแนวแบบเน้นใช้งานนะคะ เน้นใช้งานนำไปใช้งานแบบจริงจังได้เลย ชิเรนะคะ ตินชิเรอันนี้ยาว สิบแปด นิ้ว นี่ มาดูรูปโฉมกัน ความสวยของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เลย Three Fuller สามร่อง สามร่องเนี่ยเขานับจาก หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อ่า ไปศึกษามานิดหน่อย ความแข็งแกร่งของเขานะคะ นี่เลย เล่มนี้เป็นเล่มที่มีความยาวสุดปลายด้ามของเขานะคะ ใบมีดเนี่ยยาว สิบแปด ความยาวทั้งหมด สิบแปด ใบมีดก็ สิบแปด แต่ถ้าที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็อยู่ที่ สิบสาม นิ้ว ด้ามจับอยู่ที่ ห้าจุดห้า นี่มีความเก๋ไก๋ด้วยนะคะ ว่าใบมีดที่เขาตียาวมีเดือยอยู่ข้างนอกด้วย แล้วก็ตอกหมุดแข็งแรงมาก เป็นรุ่นที่มีความแข็งแรง เนื้อไม้นี่เป็นไม้กุหลาบนะคะ นี่คือความเฉี่ยวของเขา ความหนาตรงนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะคะ อย่างน้อยก็ สิบ มิลนะคะ ลดหลั่นกันไป น้ำหนักดีกว่า โอ้โห ตินชิเลนี่ไม่ผิดหวังน้ำหนักเขาอยู่ที่ หนึ่ง กิโล เขาเรียกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก โลสองขีดนะคะ เป็นไงคะ เฉียวโฉบ สามร่อง สวยงาม รอบนี้ต้องบอกว่าตั้งใจนำมา สามเล่มเลย เลือกมา สามเล่ม แล้วก็มีลูกมีด ลูกมีดเขาก็โอ้โหไม่ลูกเลยจริงๆนะ ก็จริงๆก็โอเค แข็งแรงแข็งแกร่งนะ มีลูกมีดมาสองเล่ม เล่มที่สำหรับรับกับเล่มสำหรับไว้ใช้งานนะคะ ความแตกต่างกันตรงความคมกับไม่คม อันนี้ไว้สำหรับรับมีด นะคะ โอเค มา ต่อ เดี๋ยวราคาค่อยแจ้งไปอีกทีหนึ่งนะคะ จริงๆก็มีข้อมูลเก่าอยู่ โอเค นี่คือหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งกับสองและสามเนี่ยเหมือนกัน แต่เดี๋ยวจะให้ดูโฉมแต่ละท่านเผื่ออาจจะสนใจไม่ไม่เหมือนกัน นะคะ ก็อันนี้หมายเลขสองนะคะ สเปคเดียวกันเลย สิบแปด นิ้ว Three Fuller สามร่อง สามร่องนี่มันสวยเฉียวมาก มาตรฐานของกุลขาหรือคุคุริของเขาจะมีร่องเลือดตรงนี้ นะคะ นี่เป็นเล่มที่ยาวแบบใบมีดตีบะยาวเลย มีเดือยอยู่ด้วย แล้วก็ตอกหมุดแข็งแรงมาก หมายเลขสอง หมายเลขสองนี่ลูกลูกมีดใหญ่อยู่ นี่ค่ะ หน้าจอดับไม่กล้าเปิดเดี๋ยวกลัวว่าเสียงมันจะแบบขาดก็เอาเป็นว่าไม่เห็นหน้าจอนะคะ แต่ทุกท่านคงเห็นปกติ โอเค หมายเลขสอง หมายเลขสาม เบาๆนะหนู หมายเลขสามนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าปลอกนี้เป็นปลอกหนังบัฟฟาโลหนังควายนะคะ นี่แบบ คือ รอบนี้ก็เรียกว่าเหมามาเกือบแบบเยอะเลยนะคะ ถ้ามาได้อีกก็อยากจะมา แต่ว่าด้วยความที่มันมีความลำบากในการนำเข้ามา หมายเลขสามนะคะ นี่ ใบมีดทั้งหมดนะคะ ยาวอยู่ที่สิบแปด ที่เห็นตรงนี้ก็อยู่ที่สิบสามนิ้ว ด้ามจับ ห้าจุดห้า มีความแข็งแกร่ง แข็งแรงมาก สวยงาม สำหรับท่านที่ชอบแบบแนวแบบมีสี อันนี้เป็นออกสีแบบแดงเลือดหมูนะคะ โอเค สามเล่ม เหมือนกันเลย ถัดมา ถัดมาเล่มที่สี่ เล่มที่สี่ อ่า หาไม่เจอ อ่ะ นี่ เล่มที่สี่นี้เรียกว่าเป็นรุ่น เมื่อกี้นี้ชิเล ตินชิเล อันนี้ชิรา สองร่อง อ๋อ ไม่ใช่ ขอโทษทีค่ะ อืม นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นครอปบราหรือเปล่านะคะ ครอป ครอปซ่าหรือเปล่า คือตัว ตัวใบมีดเนี่ย อันนี้เป็นมังกรนะคะ เป็นรุ่นที่แบบว่ามีหัวมังกร ตรงนี้เป็น เป็น เป็นครีบมังกรนะคะ นี่มีความเก๋มากรุ่นนี้แบบ ดูแบบเก๋สวยเลยนะคะ ตรงนี้เป็น เอ่อ บั้งออกมาเป็นเหมือนครีบมังกรนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นหนังนะคะ รุ่น รุ่นนี้เบอร์สี่นะคะ ความยาวเมื่อกี้เราวัดสเปคทุกอย่างแล้ว ความยาวอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ใบมีดยาว สิบสอง นิ้ว จริงๆ ใบมีดยาวสุดปลายด้ามเช่นกันนะคะ มีความเฉี่ยวตรงที่ตรงสันมีดนะคะ มีเป็นบั้งออกมาสวยงาม ด้ามจับ ห้าจุดห้า น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด อันเมื่อสักครู่นี้ สิบสาม เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย หมดเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย กว่า เดี๋ยวสเปคค่อยลงให้อีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ ดูแบบเรียบๆ แต่ด้านในเปิดฝักออกมาแล้วสะพรึง <laughs> นี่ค่ะ ลูกมีด อ่า มีลูกมีดด้วย โอเค เปิดหน้าจอนิดนึง ห้า ห้านาทีแล้ว โอเคค่ะ นี่นะคะ โอเค หมายเลขสี่แล้ว หมายเลขห้า ห้า อ่า ห้านี่ก็หนังกระเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นคล้ายกับหมายเลขหนึ่ง สอง สาม นะคะ เพราะว่าตัวใบมีดของเขาเป็นสามร่อง สาม fuller หนึ่ง สอง สาม นี่สวยเฉียวเลยค่ะ สเปคเหมือนกันนะคะ ความยาวสุดปลายด้ามนะคะ ใบมีดของเขาเอ่อสเปคความยาวของหมายเลขห้าอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ใบมีดยาว สิบสอง ที่เห็นโผล่ออกมานี่ สิบสอง แล้วก็ ห้าจุดห้า คือด้ามจับแต่ตีมีดยาวสุดเลย แล้วก็ตอกหมุดแข็งแรง นี่ เป็นหนังควายเช่นกันนะคะ นั่น นี่ก็จะเป็นกิมมิคเป็นแบบหนังกะนะคะ นี่ค่ะ มีลูกมีดมาด้วย มันจะมีรุ่นนี้รอบนี้จะมาเข้ามาสองเล่ม แต่ว่ามีความแตกต่างกันเรื่องของไซส์นะคะ เบอร์ห้ากับเบอร์หกอ่ะเป็นรุ่นเดียวกัน แต่ว่าเห็นไซส์ไหมก่อนนะคะ พันสองกับ เอ่อ พันสองกับพันสาม ช่วงนี้ออกกำลังกายน้อย รู้สึกหนัก <laughs> เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมต่างกันเลย ห้ากับหกนะคะ ห้านี่คือสิบ สิบแปด หกนี่คือสิบ สิบเก้า อ่ะ ช่วงนี้เบลอ หกสิบเก้านะคะ เพราะฉะนั้นสเปคเหมือนกันแตกต่างกันที่ขนาดค่ะ แต่เดี๋ยวจะเปิดให้ชม โอเค อ่า หมายเลขหกนะคะ ยาวมาก สิบเก้า นิ้ว น้ำหนักก็พันสามโลสามขีด โอ้โห นี่ three fuller three fuller สามร่องนะคะ ตอกหมุดแข็งแรง ยาวสุดปลายด้าม แล้วใบมีดของเขาตรงนี้อยู่ที่ สิบสาม นิ้ว แล้วก็ด้ามจับ หก นิ้ว ทุกอย่างก็ขนาดไซส์เพิ่มขึ้นหมดเลย นี่ หก หมายเลขหก โอเค ลูกมีด สองเล่ม นี่ค่ะ นี่ โอเค หมายเลขหก หมายเลขเจ็ด เร็วนิดนึง เดี๋ยวกลัวจะแบบโดนตัด หมายเลขเจ็ด ฮะ หมายเลขเจ็ด เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดน่าจะเป็นชิรานะคะ ชิรา สองร่อง ชิรา ชิรานี่ก็เป็นรุ่นที่ความยาวสุดปลายด้ามเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอกหมุดแข็งแรงนะคะ ความยาวของสเปคหมายเลขเจ็ดอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ใบมีดตรงนี้ยาว สิบสอง เออโทษที สิบเอ็ด นิ้ว ด้ามจับ ด้ามจับยาวนะ หก นิ้วแบบแข็งแรง น้ำหนัก เก้าร้อยสิบเจ็ด กรัมก็เกือบโล นี่เป็นหนัง หนังควาย รุ่นชิเล เอ่อ ชิรารู้สึกว่าจะมาประมาณสองเล่ม ไม่ได้เอามาเยอะนะคะ พอลบก่อนมาเยอะมาก นี่ลูกมีด โอเค หมายเลขเจ็ด ต่อเลย วางก่อน หมายเลขแปด แปด แปด อ่ะ แปด Ceremonial รุ่นแบบเหมือนมีดดาบ พิธีกรรมนะคะ Ceremonial รอบรอบที่แล้วนี่เอามาเยอะมาก รอบนี้ก็เป็นตกค้างของรอบที่แล้ว Ceremonial นี่คือ คล้าย Service Number One แต่ว่าใบมีดของเขายาวมากเลยนะคะ ความยาวของ Ceremonial รุ่นนี้ก็คืออยู่ที่หมายเลขแปด อยู่ที่ สิบเก้า นิ้ว โอ้โห ยาว แล้วก็ตรงนี้ยาว สิบสาม นิ้ว ด้ามจับ หก นะคะ เอ่อ ถ้าเป็นตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นไม้กุหลาบ แต่อีกรุ่นหนึ่ง เดี๋ยวอีกเล่มหนึ่งเป็นเขาจามรีนะคะ นี่ มีทองเหลืองอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ โอ้โห นี่เล่มมีด ลูกมีดสวยนะคะ โอเค หมายเลขแปด Ceremonial Ceremonial มาสองเล่มนะคะ เป็นเล่มที่อยู่ค้างที่เนปาลนะคะ ไม่ได้เข้ามา อ่ะ เล่มเก้าเหมือนกัน แตกต่างที่ไม่มีทองเหลือง แต่ว่ารุ่นนี้จะ ตรงนี้จะเป็นเขาจามรีนะคะ เล่มนี้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว อืม ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นเขาจามรีนะคะ อ่ะ โอเค นี่ก็เป็นหมายเลขเก้า น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบกรัม น้ำหนักเยอะขึ้น ความยาวของเขาเท่ากัน สิบเก้า นิ้ว ใบมีดยาว สิบสาม ด้ามจับ หก นิ้ว นี่ เป็นแบบแนวยาว เหมือนดาบ ลูกมีดสองเล่ม โอเค สิบนาที โอเคค่ะ และเลขเก้า หมายเลขสิบ อ๋อ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นี่คือเดี๋ยวขอแบบไปเร็วนิดนึง เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกัน เป็นรุ่น Service Number One สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง Service Number One รุ่นยอดนิยมนะคะ โอเค หมายเลขสิบเลย นี่ Service Number One สเปคเหมือนกันหมดเลยนะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ความยาวของเขาอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะคะ ใบมีด สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็ด้ามจับ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ น้ำหนักก็โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยหก เจ็ด อันนี้เล่มนี้ เจ็ดร้อยสิบหก ความพิเศษของ Service Number One ตรงนี้เป็นเขาจามรีค่ะ เป็น rare item เหมือนกับรุ่นเมื่อกี้ นี่ ลูกมีด นี่ค่ะ หมายเลขสิบ หมายเลขสิบเอ็ด แต่ว่า Service Number One นี้ได้ไปรีวิวเมื่อสักครู่นี้แล้วค่ะ มีอยู่หนึ่งคลิป สามเล่มเลยรีวิวนะคะ นี่สเปคเดียวกัน สิบหก นิ้ว ใบมีดยาวอยู่ที่ สิบสาม แล้วก็ด้ามตรงนี้ หก นิ้ว มีลูกมีดนะคะ นี่นะคะ โอเค สุดท้าย สุดท้ายนี่มีเจ้าของแล้ว ลูกค้าจองไว้แล้วนะคะ โอเค หมายเลขนี้ โอเค ข้ามเลย สุดท้ายนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากไปชมก็ไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นแบบเฉพาะของ Service Number One สิบสาม อ่ะ สิบสาม นี้ก็เป็นชิเรนะคะ สิบสาม โอ้ ชิเรที่เป็นแบบแนวแบบมีดที่มีความดุดุนิดนึงนะคะ นี่ สิบสาม นี่เขายาวอยู่ที่หกสิบหกนิ้วนะคะ แล้วก็ความยาวสุดปลายด้ามเลยนะคะ ใบมีดนะคะ อยู่ที่ สิบเอ็ด ด้ามจับ ห้าจุดห้า น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ กรัม ลูกมีดมาสองเล่ม นี่ ชิเรนะคะ กิมมิกตรงนี้เป็นสีแดง ต่อไป สิบสี่ อ่า สิบสี่ รุ่นนี้นี่รอบที่แล้วนะคะ มีรุ่น อันนี้เป็นรุ่น Cartel Cartel ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าเหมือนรุ่นที่แล้วแหละ แต่ว่าอาจจะแตกต่างตรงใบมีดนะคะ อันนี้เป็นแบบแนว two-tone แต่ได้สองอารมณ์ก็คือเป็นหนังควายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเล่นเฉดเป็นสุด two-tone ความพิเศษของเขาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ two-tone ตรงนี้เป็นเขาจามรี ไม้กุหลาบไปเลยนะคะ นี่ ดูแบบดุๆเลยนะคะ แข็งแรงแข็งแกร่งมากนะคะ ไม่ต้องห่วง คือเน้นแบบ jungle เน้นใช้งาน นี่ นี่เห็นไหม เล่มนี้ใครสนใจแจ้งมาได้นะคะ เป็น rare item เหมือนกันนะคะ ไม้กุหลาบกับเขาจามรี มีลูกมีด โอเค ต่อค่ะต่อ สิบสี่ สุดท้ายแล้วอัดแล้วเสียงซ่าต้องล้มหมดเลยนะเนี่ย สิบสี่แล้วสิบห้า สิบห้า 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 อืม สิบห้าอยู่ไหนคะ ทุกคน อ๋อ นี่ค่ะ ตามตา สิบห้านี้มีเจ้าของแล้ว รุ่น rare item มากๆ รุ่นนี้ อันนี้เป็น รุ่นนี้ดูรอบนี้ clean clean มากสะอาด ด้ามจับเป็นควายเผือก หนังควายเผือก แล้วก็ตรงนี้เขาจามรีนะคะ หัวจับเป็นเหมือนเหยี่ยว แบบเฉียวๆเลยนะคะ แล้วก็ความยาวสุดปลายด้ามความยาวของหมายเลขสิบห้าอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ด้ามตรงนี้ สี่จุดห้า นิ้วนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็ หก นิ้ว แต่ว่าเขาตีหมุดยาวเลยนะคะ ตอกหมุดยาวแบบสวยแบบ rare item เลย พกพาได้สบายเลย เล่มนี้ก็มีเจ้าของแล้วค่ะ สิบหก สิบหก สิบเจ็ด เป็นแบบคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าอันนี้มีเจ้าของแล้ว เป็นงานประดับแบบ signature ของเขาเลยนะคะ โอ้โห แบบว่า สิบเจ็ด นี่ชอบมาก แต่ดู สิบหก ก่อน สิบหก ก็เฉียวๆ เขาก็จะใช้เรื่องของความเป็นเอกลักษณ์ของงานเนปาลเลย ก็คือเป็นพวกหิมาลัยหินพวกอะไรต่างๆ อันนี้ก็คือเอานำมาบด แล้วก็มาประดับชิ้นงานที่เกิดเป็นแบบเหมือนเป็นกลิ่นอายของแบบเนปาลีนะคะ ดูแบบเก๋ๆของเขาเลยค่ะ ส่วน สิบเจ็ด นี่แบบไฮไลท์ของเขา คือตรงนี้เป็นปลอกเขาจามรี นี่ต้องบอกเลยว่า special มากที่ได้เล่มนี้ เพราะว่าเล่มนี้จริงๆไม่ได้ ไม่ไม่คิดว่าเขาจะให้มาเหมือนกันนะคะนี้ ตรงนี้เป็นแบบเหมือนเป็นมังกร เป็นครีบ นี่ ไม่รู้ว่ารอบหน้าสามารถจะนำเข้ามาได้อีกไหมนะคะ เขาบอกเขาต้องไปสั่งทำแล้วก็ นี่ตรงนี้เป็นเขาจามรีด้วย หายากมากปกติลูกมีดจะไม่ค่อยเป็นนะคะ เก๋มากนะคะ นี่ก็เรียบร้อยเจ้าของนะคะ ได้ confirm เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ทั้งหมดมีมีทั้งหมด สิบเจ็ด เล่มในรอบนี้ถือว่าแบบเยอะมาก อ่าท่านใดที่สนใจเล่มไหนนะคะ ก็สอบถามมาแจ้งมาได้เลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอาจจะแบบว่าต้องขออภัยด้วยนะ อาจจะเร็วแล้วแล้วก็รีบพูดนิดนึง ถ้าตรงไหนแบบไม่ฟังเออไม่ทันไม่ทันอย่างไรก็แจ้งมาได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ